รู้ไหม ตอนแรกฉันคิดว่าการฆ่าแกมันจะมันโคตรๆแต่ตอนนี้ไม่แล้วอะถึงไม่มันฉันก็จะฆ่าแกซะ
จากที่ผมได้ทำคลิปเหตุผลที่ชองซานจะเป็นเซลบี้และเขาจะกลับมาไปแล้วถึงสองคลิป ถึงแม้ว่าจะมีเหตุผลมานับไม่ถ้วนนะครับ แต่ก็ยังมีบางจุดที่ยังชวนสงสัยว่าตกลงแล้วชองซานจะเป็นเซลบี้จริงๆหรอ หรือทุกคนนะครับแค่มโนไปเอง ดังนั้นนะครับวันนี้เราจะมาตอบทุกข้อสงสัยว่าตกลงแล้วนะครับชองซานจะเป็นเซลบี้จริงหรือเปล่า หนึ่งถ้าชองซานเป็นเซลบี้แล้วทำไมเขาถึงมีเลือดออกที่จมูก สิ่งนี้คงเป็นปริศนาของหลายๆคน เพราะจากการสังเกตในหนังนะครับจะเห็นว่าก่อนที่ทุกคนจะเป็นซอมบี้เนี่ยทุกคนนะครับล้วนมีเลือดออกจากจมูกเสมอ แต่ในทางกลับกันนะครับเราจะไม่เห็นเซลบี้คนไหนมีเลือดออกจากจมูกเลย หลายๆคนนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะมากๆนะครับให้ผมช่วยอธิบายจุดนี้หน่อยโอเคจัดไปการที่คุณโดนซอมบี้หรือเซลบี้กัดนะครับแล้วมีเลือดออกจากจมูกเนี่ยนั่นแปลว่าเชื้อไวรัสนะครับได้เข้าสู่ร่างกายคุณเรียบร้อยแน่นอนว่าเชื้อไวรัสนะครับจะแพร่เข้าไปควบคุมสมองเพื่อที่จะได้ควบคุมทุกส่วนของร่างกายการที่เลือดออกจากจมูกนะครับเป็นเพียงแค่ผลจากการที่ไวรัสเนี่ยแพร่เข้าไปในสมองเท่านั้นเพราะการที่ไวรัสนะครับเดินทางจากจุดที่โดนกัดไปยังสมองนะครับจะเพิ่มแรงดันในหลอดเลือดและแน่นอนว่าเส้นเลือดในโพรงจมูกนะครับเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่าจะเปราะบางแล้วก็แตกง่ายมากจึงทำให้มีเลือดออกทางจมูกนั่นเอง
Okay.
ซึ่งก็จะเหมือนกับอาการเลือดกำเดาไหลของคนทั่วไปนะครับแต่ละคนนะครับจะมีเส้นเลือดภายในโพรงจมูกที่แข็งแรงแตกต่างกันบางทีนะครับอากาศเปลี่ยนนิดหน่อยเนี่ยเราจะเห็นว่าบางคนนะครับก็จะเลือดกำเดาไหลประจำหรือบางคนนะครับก็ไม่เคยไหลเลยสิ่งนี้นะครับเลยยืนยันว่าแม้ชองซานจะมีเลือดออกที่จมูกแต่มันไม่ได้แปลว่าเขาจะกลายเป็นซอมบี้เหมือนคนอื่นนะครับและก็ยังมีตัวอย่างเซลบี้ที่มีเลือดออกทางจมูกอีกด้วยนั่นก็คือคูวิทนั่นเอง
ถ้าหากไวรัสนี้ เกิดเรียนรู้จิตสำนึกของมนุษย์ขึ้นมาแล้วก็ อาจจะเกิดเป็นมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา
สอง ถ้าชองซานเป็นเซียวบี้จริงแล้วทำไมเขาถึงยังสู้แพ้กวีนำอยู่เลยคำตอบคือเพราะเขาแพ้กวีนำไงครับเขาถึงเป็นเซียวบี้ ครับผมฟังไม่ผิดหรอกครับเพราะว่าถ้าชองซานเป็นคนธรรมดาเนี่ยเขาต้องตายแล้วแน่ๆจากที่ผมได้เคยอธิบายไว้ในคลิปเก่านะครับว่าเซียวบี้เนี่ยจะมีพลังมหาศาลมากกว่าคนทั่วไปหลายเท่าการที่จะสู้ด้วยนะครับจึงเป็นเรื่องที่ยากมากๆย้อนกลับไปดูฉากที่ชองซานนะครับเอาขาตั้งโน้ตดนตรีเนี่ยฟาดไปที่หน้ากวีนำจังๆเนี่ยเราจะเห็นว่ากวีนำนะครับแทบไม่รู้สึกอะไรเลย
ไง
และถ้าเรามาดูฉากนี้ดีๆนะครับจะเห็นว่าชองซานเนี่ยสามารถยิงสู้กวีนำได้ตัวต่อตัวเลยนะและที่ชัดที่สุดนะครับคือฉากที่ชองซานเนี่ยฟาดอิฐเข้าที่หน้ากวีนำจะเห็นว่ากวีนำนะครับถึงกับโน้มไปทั้งตัวเลยทีเดียวถ้าชองซานยังเป็นคนธรรมดาเนี่ยผมว่ามากสุดนะครับกวีนำก็คงแค่หน้าหันไม่เชื่อก็ลองดูหน้ากวีนำสิถึงกับอึ้งเลย หรือถ้ายังชัดไม่พอนะครับให้ทุกคนมาดูฉากบนดาดฟ้าที่กวีนำบุกมาเราจะเห็นว่าต้องใช้คนถึงสี่คนในการหยุดเขาไว้และหนึ่งในนั้นนะครับก็คือแดซูที่แรงเยอะมากๆแต่กลับกันนะครับตลอดการต่อสู้ของชองซานและกวีนำเนี่ยชองซานนะครับสามารถผลักกวีนำได้ด้วยตัวคนเดียวทั้งที่ฉากบนดาดฟ้านะครับต้องใช้ถึงสี่คนในการแค่หยุดเขาไว้แต่ชองซานนะครับนี่สามารถดันให้ถอยหลังไปได้เลย โอเคหลายคนคงบอกว่าเอ้าแล้วทำไมชองซานยังแพ้กวีนำอยู่ดีงั้นผมมีเหตุผลมาอธิบายสองข้อหนึ่งนะครับโดยทั่วไปเนี่ยชองซานนะครับก็มีแรงน้อยกว่ากวีนำอยู่แล้วเพราะกวีนำนะครับทั้งตัวใหญ่กว่าและเป็นนักเลงที่ต่อยตีทุกวันแต่ชองซานนะครับทั้งตัวเล็กกว่าแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรพวกนั้นเลยนั่นแปลว่าเดิมทีเนี่ยกวีนำนะครับจะมีแรงที่มากกว่าชองซานและต่อมานะครับเมื่อทั้งคู่ได้รับพลังเพิ่มคิดง่ายๆนะครับก็คือคนสองคนที่มีแรงต่างกันแต่ละคนนะครับได้รับพลังมาเพิ่มเท่ากัน
Okay.
แปลว่าคนที่มีแรงเยอะอยู่แล้วนะครับก็จะมีแรงที่มากกว่าอยู่ดีจึงทำให้ชองซานนะครับสู้แพ้กวีนำครับผม หรือสองนะครับชองซานเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่เซลบี้ร้อยเปอร์เซ็นต์สังเกตได้จากฉากของนัมรานะครับหลังจากที่เธอโดนกวีนำกัดเนี่ยเธอก็มัดตัวเองอยู่กับซูฮยอกจะสังเกตว่าเวลาผ่านไปนานมากนะครับกว่าเธอจะมีพลังได้ยินเสียงของซอมบี้ที่อยู่ข้างนอก
นี่ ถ้าหัวหน้าห้องมีภูมิต้านทานก็แปลว่า ถึงโดนกัดก็ไม่เป็นไรสินะ
น่าจะอย่างนั้น
โอ้ยอิจฉาจังเลยแฮะ
เสียงนั้นปลุกฉันให้รู้สึกตัว
Later.
นั่นแปลว่าการจะเป็นเซลบี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับต้องใช้เวลานานพอสมควรถ้าเอามาเทียบกับชองซานเนี่ยยังถือว่าเวลาผ่านไปไม่นานมากนั่นแปลว่าเขานะครับอาจจะยังไม่ได้เป็นเซลบี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนที่ระเบิดมานะครับเขาเลยยังไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับขณะที่กวีนามเนี่ยต้องเอามือมาอุดหูตัวเอง
เลิกกร่างทีเถอะนะ ทำแบบนี้คิดว่าเท่นักหรือไง ไม่มีใครคิดแบบนั้นหรอก สุดท้ายแล้วนายก็ยังเป็นไอ้กระจอกขี้ขลาดอยู่ดี แต่ฉันไม่มีอะไรที่ต้องกลัว ฉันไม่กลัวนายสักนิด
สองนะครับกวีนำร้องไห้ทำไมฉากนี้นะครับตอนแรกเนี่ยผมยอมรับเลยว่าผมก็ยังสงสัยว่าทำไมแต่คิดไปคิดมานะครับผมพอจะรู้แล้วโอเคมาดูกันเลยจะเห็นว่าหลังจากที่กวีนำนะครับตามล่าชองซานมาทั้งเรื่องและเขานะครับก็ไม่เคยคิดที่จะละความพยายามเลยพอโอกาสของเขามาถึงนะครับเขากลับร้องไห้ซะงั้นเพราะอะไรน่ะหรอเพราะเขารู้ว่าเขานะครับฆ่าชองซานไม่ได้แล้วใช่ครับผมเคยอธิบายไปในคลิปที่แล้วนะครับว่ากวีนำเนี่ยได้กลิ่นเซลบี้นะครับแล้วก็มาเจอชองซานนั่นแปลว่าเขารู้นะครับว่าชองซานคือผู้เดียวกับเขานั่นก็คือเป็นอมตะแถมชองซานนะครับยังบอกอีกว่าเขาไม่กลัวอีกด้วยแปลว่ากวีนำนะครับฆ่าเขาไม่ได้กวีนำนะครับเลยถึงกับร้องไห้อุตส่าห์ตามมาทั้งเรื่องแท้ๆดันมาบอกว่าไม่กลัวซะอย่างนั้นแถมยังมาเป็นอมตะอีกน่าสงสารเขาจริงๆ
ฉันจะควักลูกตาแกออกมาไอ้บัดซบ
ขอพระทำโทษไอ้นี่อย่างหนัก ขอพระทำโทษไอ้นี่อย่างหนัก
สาม แล้วในซีซั่นสองนะครับชองซานจะกลับมาแบบตาเดียวไหมหลายๆคนนะครับซีเรียสมากกับเรื่องนี้เพราะไม่อยากให้ชองซานนะครับกลับมาแบบมีตาเดียวเรื่องนี้นะครับถ้าถามผมเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่เพราะชองซานนะครับโดนกัดก่อนเสียตาไม่เหมือนกวีนำนะครับที่เสียตาก่อนโดนกัด ไอ้คำว่าโดนกัดนะครับคือการโดนกัดจากซอมบี้หรือเซลบี้นั่นแหละ
Okay.
พวกเรานะครับรู้กันว่าเซลบี้เนี่ยจะมีพลังในการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บจึงทำให้เป็นอมตะแต่น้อยคนนะครับจะรู้ว่าการที่ตาของกวีนำไม่กลับมาเนี่ยเพราะว่าเขานะครับเสียตาก่อนโดนกัดไงพูดง่ายๆนะครับก็คืออะไรก็ตามที่เสียหายก่อนเป็นเซลบี้มันจะฟื้นฟูไม่ได้แต่กลับกันนะครับชองซานเนี่ยเขาโดนกัดก่อนแล้วค่อยเสียตามันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่ได้รับอาการบาดเจ็บทั่วไปผมว่านะพลังเซลบี้เนี่ยน่าจะฟื้นฟูตาของชองซานได้ทำให้ในซีซั่นสองนะครับเขาจะกลับมาแบบเดิมครับผม
ฉันไม่ได้กลิ่นอะไรเลย ไม่มีใครอยู่แล้วล่ะ เธอบอกลาชองซานเขาซะเถอะนะ
เสียงปริศนาและสิ่งนี้นะครับจะเป็นคำตอบของทุกสิ่งที่ผมได้อธิบายว่าชองซานคือเซลบี้และให้ทุกคนนะครับเตรียมตัวลองฟังเสียงจากฉากนี้ดีๆโอเคและให้ทุกคนนะครับมาฟังเสียงตอนที่กวีนำเนี่ยกำลังฟื้นฟูร่างกาย อ่าฮ่าจะเห็นว่าเป็นเสียงแบบเดียวกันเป๊ะนั่นคือเสียงฟื้นฟูร่างกายจากอาการบาดเจ็บของเซลบี้และเสียงในฉากนั้นนะครับมันจะเป็นของใครได้นอกจากของชองซานดังนั้นนะครับเราไม่ต้องสงสัยแล้วแหละว่าเขาจะกลับมาไหมไอเสียงนี้เนี่ยมันคือชัดสุดๆละ
ไออีชองซาน
โอเคและนี่ก็จะเป็นการเดาคร่าวๆของผมนะครับใครคิดเห็นยังไงหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Love like, love like, love like you and I. It's a kind of healing. Love like, love like, love like you and I. Can you feel that it's real when I hold you in my arms? Love.